ต่อไป เตรียมตัวภาวนา การปฏิบัติภาวนา พระพุทธเจ้าว่า ให้เจริญกุศล ให้ละอกุศล เมื่อเราเจริญกุศลแล้ว เราก็ไม่ได้ระลึกอกุศล ก็เป็นอันว่าเราได้ทำบุญโดยส่วนเดียว ถ้าเราหยุด การทำบุญแล้ว มันมีช่องว่างให้ไปทำบาปก็ได้ ให้ไปคิด ถ้าเราไม่คิดในเรื่องบุญแล้ว มันก็จะหันเหไปคิดในเรื่องบาป เพราะฉะนั้นท่านจึงว่าภาวิโตบาลีกโตให้ทำให้มาก ให้เจริญให้ยิ่ง เพื่อพิจารณาทุกวันทุกวัน ให้เจริญทุกวันทุกวัน พระพุทธเจ้าว่า ทำส่วนไหนควรเจริญ ทำส่วนไหนควรละ ถ้าเราไม่รู้จัก เราไปละที่ธรรมที่พระพุทธเจ้า สอนให้เจริญให้ปฏิบัติ เราไปปฏิบัติในธรรมในส่วนที่พระพุทธเจ้าสอนให้ละ ในสวนทางกัน แทนที่จะได้ความสงบ แทนที่จะได้ความสุข มันก็ได้ตรงกันข้าม ไม่ได้ความสุขไม่ได้ความสงบ ไม่ได้สติปัญญา ไม่ได้วิชาไม่ได้วิมุตติความหลุดพ้น ต้องตกอยู่ ในห้วงแห่งวัฏวนอยู่อย่างนี้ ไม่มีที่สิ้นที่สุด เนื่องด้วยเหตุนี้ ท่านจึงสอนให้ภาวนาเลือก สังเกตพิจารณา จิตใจของเรา ส่วนไม่ดีมันก็มีอยู่ในจิตใจของเรา ส่วนที่ดีมันก็เคยมีอยู่ มันมีอยู่ทั้งสอง ถ้าหากเราไม่เลือกแล้ว มันก็ได้ประสบ สิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งที่ไม่มั่นคง ได้ความสุขนิดๆหน่อยๆพอที่จะ นี่กลับทุกข์ขึ้นมา พอได้ความทุกข์ เพื่อให้เกิดความรู้เรื่องของทุกข์ให้ได้ความเบื่อหน่าย ก็มีสุขมาหลอกให้หลงให้เปลี่ยนไปอีก พอได้ความสุขพอแต่จะมีเรี่ยวมีแรงให้ ยาวนาน ไปสักหน่อยก็ทุกข์เข้ามาอีก สลับซับซ้อนอยู่อย่างนี้ เมื่อเราไม่รู้จักทางออก เราก็หาวิธีแก้อยู่ในวงวัฏฏะ หมุนเวียนหมกมุ่นอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จักทางออกที่แท้จริงว่าเป็นทางออกจากทุกข์ เราหาแต่ ทางออกแบบง่ายๆแบบตื้นๆ จึงไม่ได้ออกจากทุกข์ให้ห่างไกลพ้นไป ไม่ต้องกลับมาวนอีก เราหาความออกจากทุกข์แบบตาเห็นหูได้ยินแล้วมาแก้ไขเฉพาะเท่านี้ไม่พอ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แก้ ในทางจิตใจ อบรมจิตใจ ให้ฉลาด ให้รู้ จากสิ่ง ที่ เมื่อกระทำแล้วให้เกิดประโยชน์เกิดความสุข ที่เราเคยได้รับมา นี่เป็นสิ่งที่เราควรเจริญควรปฏิบัติ เมื่อทำแล้ว ไม่ให้เกิดประโยชน์ไม่ให้เกิดความสุข มีความทุกข์มีความ ก่อกวนไม่ให้สงบ ทนได้ยาก นี่พระพุทธเจ้าให้เรารู้จัก ถ้าเราทำอีกมันก็เป็นอย่างนั้นอีก เพราะทำส่วนไหนทุกข์ก็มีทั้งเหตุมีทั้งผล ทำส่วนไหนให้ได้ความสุข มันก็มีทั้งทั้งเหตุ มีทั้งผล ส่วนทุกข์ มันเป็นผลมาจากสมุทัย ส่วนความพ้นทุกข์ หรือความดับทุกข์ มาจะเป็นผล มาจากมรรค พระพุทธเจ้าทรงแสดงมรรคปฏิปทา ประกอบไปด้วยองค์แปด นี่เป็นทางออกจากทุกข์ ไม่มีทางอื่น ถ้าบุคคลใดมาเจริญทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ก็ย่อม ได้ความรู้ความฉลาดอันถูกต้องในทางธรรม ย่อมพ้นจากทุกข์ได้ มีผู้พ้นมาแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้อาศัยมรรค หนทางประกอบไปด้วยองค์แปดนี่เอง จึงได้ปัญญารู้ อริยสัจธรรมทั้งสี่ ครบถ้วนบริบูรณ์ ก็มรรคก็อยู่ในอริยสัจธรรมทั้งสี่ เมื่อทำให้สมบูรณ์แล้ว สามารถที่จะ ทุกข์ได้พ้นทุกข์ได้ ก็เป็นนิโรธมันก็เป็นมรรค เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย ควรตั้งใจและพยายามศึกษา ให้ละเอียด ให้เข้าใจให้ถูกต้อง เมื่อจิตยอมรับความจริงแล้ว จิตนี้ทำการทำงานได้ดี ถ้ามันเห็นโทษสิ่งที่เป็นโทษนะมันไม่ยินดีนะมันต้องสลัดออกทันที แต่มันไม่รู้เพราะขาดการอบรม เพราะขาดขาดการศึกษา ไม่ใช่ว่าตาเห็นแล้วก็จะฉลาดทุกอย่าง หูได้ยินแล้วก็ฉลาดทุกอย่าง จะต้องอบรมอีกครั้งหนึ่ง ใครๆก็มีหูใครๆก็มีตาใครๆก็เห็นใครๆก็ได้ยิน ถ้าไม่ได้ศึกษามันก็ต้องได้ฉลาดทุกๆคน แต่ไม่เป็นอย่างนั้น มันได้ความรู้ความฉลาดเฉพาะบุคคลผู้ศึกษา ศึกษาในทางโลกก็มีความรู้สามารถในทางโลก ศึกษาในทางธรรมก็มีความรู้ความสามารถในทางธรรม ไม่ใช่เราศึกษาทางโลก รู้ดีมาแล้วจะเข้าใจทางธรรมก็เป็นไปไม่ได้ ผู้ศึกษาทางธรรม อาจสามารถจะรู้แจ้งโลกก็ได้ เพราะปัญญาทางธรรมเป็นปัญญาที่รอบรู้ในกองสังขาร ทั้งในส่วนผิดแต่ทั้งในส่วนถูก เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มาทรงปฏิบัติทางจิตใจ นั่งอยู่ในที่แห่งเดียว ได้ตรัสรู้บรรลุธรรมในที่แห่งเดียว แต่พระองค์ก็ทรงเป็น ผู้ที่ได้ตรัสรู้โลกวิทูรู้แจ้งถึงโลกทั้งสาม ในกามโลก รูปโลกอรูปโลก โลกทั้งสามกามโลก ได้แก่มนุษย์ เทวดา ทุกชั้น ในเทวดาสวรรค์หกชั้น เรียกว่ากามโลกกามสุคติ กามโลกประเภทหนึ่ง พวกสัตว์ อบายภูมิ กามทุกขติ รูปโลก ได้แก่ผู้มีความเพียรปฏิบัติ จิตภาวนา เบื่อหน่ายทางกามสงบจากกาม เข้าไปสู่องค์ฌานรูปนิมิต มีปีติมีสุข ด้วยสมาธิอันนั้น ดับขันธ์ไปแล้ว ย่อมได้ สุคติ ใน รูปภพ คือพวกพรหมที่มีรูป ผู้ภาวนา จิตสงบละเอียด เบื่อหน่ายในรูปเห็นไตรลักษณ์ไม่แน่นอนไม่มั่นคงต้องบริหาร ถือเอา วิญญาณ ถือเอานามธรรม กำหนดทราบชัด เบื่อหน่ายในรูป พอดับขันธ์แล้ว ได้บังเกิดในอรูป ในชั้น อรูปพรหม มีอากาสานัญจายตนะ ไปติดว่างๆก็ไปอยู่ในอากาศว่างๆไม่มีรูปไม่มีร่าง มีแต่นามธรรมปิติสุขอยู่ เสวยสุข อย่างละเอียด บางองค์ก็ยึดวิญญาณ ที่รู้เห็น ก็ไปจิตในอายะแต่วิญญาณัญจายตนะ บางองค์ไปติดในสัญญาก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่เนวสัญญายตนะ ไปอยู่ในสิ่ง ในอารูปภพ ในภพทั้งสามนี้ยังไม่สิ้นกิเลส ยังไม่สิ้นอาสวะ เพียงแต่สงบชั่วคราว เมื่อหมดกำลังฌานแล้ว ก็มาสู่ ชั้นต่ำอีก มาเกิดเป็นมนุษย์ หรือถ้ากรรม สร้างหลง สร้างความไม่ดีก็ไปเกิด ในอบายภูมิก็ได้ หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ เพราะยังอยู่ในภพทั้งสาม กามภพรูปภพอรูปภพ ส่วนผู้ที่จะพ้นจากทุกข์ที่แท้จริง ปัญญาพิจารณา เพราะยังมีความ ยินดี หลงในความสุข ที่สังขารมันปรุงขึ้น ความสุขถึงแม้ว่าจะ ประณีตละเอียดอย่างไรก็ตาม ด้วยการสงบในฌานในสมาธิในสมาบัติ แต่ถ้าหากว่า ไม่มีปัญญารู้เท่าสังขารแล้ว ก็ย่อมยังไม่พ้นจากทุกข์ เพราะสังขารแม้แต่ ในรูปภพ ก็อยู่ใน เขตเรียกว่าปุญญาภิสังขาร เมื่อมีสังขารเป็นปัจจัย ที่อาศัยยังมีอวิชชา มีอวิชชายังเหลืออยู่เป็นปัจจัยสังขารมันจึงมี เมื่อสังขารมีแล้วมันก็เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ ให้มีวิญญาณ ให้เกิดมีนามรูป ให้มีสลายตนะ ให้มีผัสสะ ให้มีสลายตนะมีอายตนะหก มีผัสสะหกอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีเวทนาขึ้นมา มีตัณหามีอุปทาน เป็นปัจจัยต่อเนื่องกัน เลยมีภพมีชาติมีชราพยาธิมรณะนี่ทุกข์เข้ามาแล้ว โสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส เนี่ยความหมุนเวียน เกิดแล้วเกิดอีกแก่แล้วแก่อีกด้วยอาศัยเหตุปัจจัยอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นที่สุด เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงสอนให้ทำสมาธิ ภาวนา เจริญวิปัสสนาให้เกิดปัญญารู้เท่าสังขาร แม้สังขารเหล่านั้นจะละเอียดประณีตเท่าไหร่มันก็อยู่ในไตรลักษณ์ที่เรียกว่าอนิจจัง สังขารทั้งหลาย มันไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ สังขารทั้งหลาย ทั้งหมด ตลอดถึงธรรมด้วยเป็นอนัตตา เมื่อปัญญามาเห็นชัดเช่นนี้แล้ว ทำลายอวิชชา หมดสิ้น ไม่มีปัจจัย ที่จะปรุงให้เกิดสังขารขึ้นมา สังขารก็ดับ ความอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เคยมีในสังขารมาแต่ก่อน เมื่อสังขารมันดับแล้วไตรลักษณ์ มันก็ไม่ปรากฏ เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏแล้ว จิตใจก็ถึงสภาวะแห่ง ปลงภาระอันหนักได้แล้ว สิ่งที่มัวหมองคือกิเลส ถูกทำลายแล้ว มีแต่ธรรมชาติ บริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งใด จะไปเจือปนได้ เป็นธรรมชาติที่ ไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีเครื่องปรุงเครื่องแต่ง สิ่งใดๆเข้าไปปรุงแต่งไม่ได้ เหลือแต่ธรรมชาติ เรียกอนิพพุติ ความดับสนิท เรียกอนิพพาน เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายเพียรพยายาม พิจารณาให้ละเอียดเห็นชัด รู้เท่าสังขารตั้งแต่ส่วนหยาบๆอัตภาพร่างกาย ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันทนทานแค่ไหน มันมีประโยชน์อะไรบ้าง มันได้อะไรมันไปที่ไหน ที่เราเหนื่อยยากลำบาก เมื่อพิจารณาแล้วผลที่สุด มันก็สลาย สูญเปล่า ไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรสักอย่าง ไม่มีใครมีอะไรสักอย่าง ละทิ้งสิ่งทั้งปวงแล้วไป เมื่อมีชีวิตอยู่ไม่เคยอิ่มไม่เคยเบื่อ ไม่เคยพอ ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเบื่อไม่รู้จักพอ พร่องอยู่ หิวโหยอยู่เป็นนิจ อดกินสัก มื้อสองมื้อก็ไม่ได้ อดเดินสักวันสองวันก็ไม่ได้ อดนอนสักวันสองวันก็ไม่ได้ มันทุกข์ก่อกวนอยู่ตลอดเวลา จะอยู่นิ่งสบายสบายก็ไม่ได้ นี่ สังขารส่วนหยาบเราพอมองเห็น เมื่อเราเห็นชัดสังขารส่วนหยาบแล้วก็ดูนามธรรม เวทนา สัญญาวิญญาณต่อไปอีกที่สังขารปรุงแต่ง เหตุปัจจัยขึ้นมา ก็เห็นไตรลักษณ์ในสิ่งนั้นนั้นตามลำดับ จนปัญญารอบรู้ในกองสังขาร มีความรู้เต็มเปี่ยมเต็มที่ ไม่มีจนไม่มีอะไรจะพิจารณาอีก ไม่มีอะไรจะดับมันต่อไปอีกมันสุด ที่จะแก้ไขไม่มีอะไรแก้ไขแล้ว เลยหยุดกิจเสร็จแล้วพระองค์ทรงประกาศ ความเวียนว่ายแต่เกิดกิจจะต้องสร้าง นั่นสร้างนี่สำเร็จแล้ว สุดขีดแล้วถึงความ สงบอย่างยิ่ง นิชาโตปรินิพ มุตโตตินี่ ดับสนิท เข้าสู่ปรินิพพาน เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย จะได้สิ่งเหล่านี้มาก็ต้องอาศัยความเชื่อ อาศัยความเพียรพยายามในทางธรรม อาศัยสติอาศัยสมาธิอาศัยปัญญา ซึ่งเป็นกำลังอันสำคัญยิ่ง จึงจะไปได้ถ้าเราไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยกำลังเหล่านี้แล้วไปไม่รอด เพราะฉะนั้นเราสร้างสะสมกำลัง ศรัทธาของเราอย่าให้มันอ่อนอย่าให้มันถอย อบรมปรับปรุงให้จิตของเราเคารพเลื่อมใสในธรรมในการปฏิบัติธรรมให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้เกิดความเพียรพยายามไม่ลดละ ให้เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยตามมาที่เราไม่ควรจะนิ่งนอนใจ มันภัยแวดล้อมตัวเราตลอดเวลา เราอยู่ด้วยกันอยู่อย่างนี้ใครจะภัยอันตรายไม่ย่อมไม่ได้ทุกเวลา เดี๋ยวคนนั้นเจ็บเดี๋ยวคนนั้นป่วยเดี๋ยวคนนั้นอุบัติเหตุเดี๋ยวคนนั้น เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวคนนั้น เดี๋ยวสวดบังสกุลเดี๋ยวสวดทำบุญอุทิศให้ แน่อยู่ตลอด เขาเหล่านั้นถ้าเขาเป็นผู้ประมาท ก็น่าสลดสังเวช ที่เขาไม่มีอะไร ติดตัวเขาไปไม่ได้ฝึกฝนอบรมไว้ แต่เขาได้ทำคุณงามความดีเพียงพอ แก่ความต้องการแล้ว เขาก็ได้อาศัย เป็นพาหนะ เป็นที่พึ่ง เป็นผู้ติดตามไป เป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้อง ด้วยความดีนั้นนั้น ขอให้เราทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติ จากนี้ไปภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกพร้อมกัน